สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของโฉนดหายทำอย่างไรนะคะ เคยเป็นไหมเอ่ยว่าเราเก็บโฉนดไว้อาจจะเก็บไว้ดีเกินไป หรืออาจจะเก็บไว้ในที่ที่เราเอ่อ หยิบง่ายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพียงแต่พอจะเราจะใช้งานจริงๆอ่ะมาเจอว่าเอ้ยโฉนดหายไป ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่โฉนดหายค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เรามีขั้นตอนในการที่จะเป็นวิธีในการแก้ปัญหาค่ะว่าวิธีการที่เราจะได้โฉนดใบใหม่มาจะทำอย่างไรนะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ ถ้าเราพบว่าโฉนดที่เป็นของเราอะค่ะหายไปก็ให้เราไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจใกล้บ้านนะคะ ก็เพื่อให้ลงบันทึกประจำวันค่ะว่าโฉนดหายนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนถัดมานะคะ ก็เอาใบแจ้งความนั้นนะคะ ใบบันทึกประจำวันใบนั้นนะคะ ไปที่สำนักงานที่ดินนะคะ เพื่อจะไปยื่นคำร้อง ขอออกโฉนดใหม่นะคะ แต่ก็แต่ว่าการยื่นคำร้องอะค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปด้วยก็คือ หนึ่ง ใบบันทึกประจำวันที่ได้จากสถานีตำรวจนะคะ แล้วก็ สอง คือ บัตรประชาชนตัวจริง สาม ทะเบียนบ้านตัวจริงของเราเองนะคะ พาไปด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องมีไปด้วยในวันที่เราไปยื่นขอออกโฉนดใหม่ก็คือพยานสองท่านนะคะ พยานบุคคลสองท่านพาไปด้วยค่ะ เพื่อจะได้ยืนยันว่า โฉนดของเรานั้นน่ะหายจริงๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะได้แบบว่า สอบถามกับพยานแล้วก็ให้พยานเซ็นไว้เป็นไว้เป็นหลักฐานที่สำนักงานที่ดินด้วยนะคะ หลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบเอกสารของเราแล้ว ตรวจสอบตัวโฉนดแล้วว่าเรามีชื่อตรงกับในโฉนดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินเรื่องให้โดยการที่จะ ติดประกาศไว้ก่อน สามสิบ วันนะคะ เพื่อเพื่อว่าใน สามสิบ วันนั้นนะคะหากไม่มีการโต้แย้งใดๆนะคะ หรือไม่มีใครมาโต้แย้งเช่นโฉนดใบนี้อยู่ที่นั่น หรือโฉนดใบนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของอย่างเงี้ยค่ะ ภายใน สามสิบ วันนั้นนะคะ เอ่อ เราก็จะได้ใบใหม่โฉนดใบใหม่ออกมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะใน สามสิบ วันเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรคำว่าพอสมควรหมายความว่า สามสิบ วันกว่าจะได้ติดประกาศ หรือกว่าจะติดประกาศเสร็จก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินงานนิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วไม่มีการโต้แย้งหรือไม่มี การคัดค้านใดๆนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะออกโฉนดใบใหม่ที่เป็นใบแทนให้กับเรา โดยโฉนดที่เป็นโฉนดใบใหม่แทนใบเดิมที่หายไปจะสังเกตว่าจะมีคำว่าใบแทนอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่คือถ้าเราสังเราเห็นโฉนดที่มีใบแทนแบบนี้นะคะ ก็ให้เรา รู้ได้เลยค่ะว่าใบนี้ออกมาแทนฉบับที่หายไปนะคะ ซึ่งคำว่าใบแทนตรงนี้ค่ะ ก็จะถูกเก็บไว้ที่สำนักงานที่ดินที่เป็นต้นฉบับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เราก็จะได้โฉนดใบใหม่ที่มีคำว่าใบแทนแบบนี้เลย สามารถทำธุรกรรมใดๆได้ทั้งหมดเลยนะคะ เสมือนหนึ่งเป็นโฉนดใบเดิมเพียงแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าอันนี้คือทำในกรณีที่เราทำโฉนดหายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าการที่โฉนดหายนะคะ ให้มั่นใจว่ามันหายจากตัวเรานะคะ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเอาไปทำอย่างอื่นแล้วมันหายไป หรือเราเอาไปทำธุรกรรมที่ไม่ใช่ธุรกรรมผ่านสำนักงานที่ดิน แล้วเราไปแจ้งหายแบบนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดเจ้าหน้าที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ สืบได้ หรือว่ามีคนอื่นมาคัดค้านนะคะ การออกโฉนดใบใหม่ก็จะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะไปออกใบใหม่แทนใบเดิม ก็ต้องมั่นใจจริงๆค่ะว่ามันหายไปจริงๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็สิทธิเป็นของเราเองก็ต้องรักษาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ สรุปว่าง่ายๆคือหลักฐานที่เราไปแจ้งเวลาที่จะออกโฉนดใบใหม่ก็คืออันแรกเลยคือแจ้งความก่อน แล้วจากนั้นเอาใบแจ้งความพร้อมตัวเราเองพร้อมพยานสองท่าน แล้วก็ บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริง ไปทำเรื่องที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของโฉนดนะคะ จากนั้นก็รอให้เจ้าหน้าที่ปิดประกาศ สิบ วัน เออสามสิบ วันค่ะ ถ้า สามสิบ วันไม่มีคนมาคัดค้านหรือไม่มีการกรณีพิพาทใดๆทั้งสิ้นนะคะโฉนดใบใหม่ก็จะถูกออกให้เราเลยนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับการออกโฉนดใหม่นะคะโฉนดใบใหม่ที่ได้มาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีคำว่าใบแทนอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ